บทที่ 10 การสูญเสียที่ไม่อยากให้เกิด พ่อเลี้ยงโอบกับระดาออกเดินทางจากสนามบินที่ภูเก็ต ก็ต้องมารอเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินดอนเมืองอีก เมื่อเปลี่ยนเครื่องเสร็จก็นั่งเครื่องต่ออีกชั่วโมงเศษ ทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงสนามบินน่าน ที่เวลานั้นมีคนขับรถจากไร่มารอรับอยู่แล้ว พ่อเลี้ยง มีอะไร ทำไมทำหน้าแบบนั้น พ่อเลี้ยง รีบกลับไร่เถอะครับ สีหน้าของคนมารับมีความกังวลอย่างเห็นได้ชัด พลอยทำให้คนฟังวิตกกังวลไปด้วย แม่เป็นอะไรหรือเปล่า สมศักดิ์ คนถูกถามไม่ตอบอะไร แต่กลับไม่กล้าสบตาพ่อเลี้ยงโอบ เพียงแค่นี้ก็พอจะเดาอะไรได้ไม่ยาก เอากุญแจรถมา ฉันขับเอง น้ำเสียงห้วนๆ เอ่ยบอก พร้อมกับแบมือขอกุญแจรถ ผมขับให้ดีกว่าครับ พ่อเลี้ยง ในสถานการณ์แบบนี้ สมศักดิ์คิดว่าตนควรจะขับรถกลับไร่เองมากกว่า แต่พอสบสายตาดุดันของพ่อเลี้ยงโอบก็จำต้องเปลี่ยนใจ เอามา ฉันจะขับเอง ครับครับ สมศักดิ์จำต้องยื่นกุญแจรถให้กับพ่อเลี้ยงโอบไป จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งบนเบาะข้างๆคนขับ โดยระดานั่งอยู่เบาะหลัง เมื่อขึ้นประจำที่ รถ SUV คันใหญ่ที่มีคนขับ ชื่อว่าพ่อเลี้ยงโอบก็ออกตัวไปจากสนามบิน ด้วยความเร็วและแรง ชนิดที่ว่าทั้งระดาและสมศักดิ์ต้องหาที่ยึดตัวเองเอาไว้ให้มั่น แต่ถึงอย่างนั้นระดาก็โยกไปซ้ายทีขวาที ตามจังหวะหากพวงมาลัยของคนที่กำลังทำหน้าที่ขับรถ ใจเย็นๆครับพ่อเลี้ยง ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกครับ เสียงสั่นๆ สลับกับโหยหวนของสมศักดิ์ดังขึ้น พร้อมกับสีหน้าวิตกขั้นสุด ส่วนระดานั้นหลับตาปีด้วยความลุ้น และกลัวผสมกัน ใจดวงน้อยเต้นโครมคราม แต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา พ่อเลี้ยงโอบนั้นอยากกลับไร่ให้เร็ว ทั้งอยากแกล้งคนข้างหลัง พอตั้งแต่ตื่นมาเจอหน้ากัน เธอก็เมินใส่เขาอย่างผิดปกติ ทำราวกับเรื่องเมื่อคืนแค่สิวๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก หรือที่เป็นแบบนี้เพราะไปเรียนเมืองนอกเมืองนามากัน ทัศนคติถึงได้เปลี่ยน คิดแล้วก็หงุดหงิด ต่อสายหาอุ้มให้ฉันด้วย ครับ พ่อเลี้ยง สมศักดิ์รับคำ พร้อมกับคว้าโทรศัพท์ของตัวเองมาโทรหาปรียา มือสั่น กว่าจะกดโทรออกได้ หน้าถึงกับมืด รอสายไม่นาน ปรียาก็กดรับ นั่นทำให้เจ้าของโทรศัพท์หันมาบอก คุณอุ้มรับสายแล้วครับพ่อเลี้ยง เปิดสปีกเกอร์โฟน ครับครับ อุ้มนี่พี่เองนะ พี่โอบอยู่ไหนกันแล้วคะ ปรียาดีใจที่ได้ยินเสียงพี่ชาย พี่กำลังกลับแต่มีทำถนนเลยอาจจะช้านิดหน่อย แม่เป็นยังไงบ้าง ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ พี่โอบพาลดากลับมาเร็วๆนะคะ พ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยง เหวลึกครับเหว เสียงตะโกนของสมศักดิ์ดังขึ้นแว่วเข้ามาให้ปรียาได้ยินเวลานี้สมศักดิ์นั้นนั่งเกรงจนฉี่จะราด งั้นแค่นี้ก่อนนะอุ้ม ค่ะปรียาเอ่ยรับคำก่อนจะภาวนาให้พี่ชายและลดากลับมาที่ไร่อย่างปลอดภัย รถสวนมาครับพ่อเลี้ยงรถสวนเสียงหวาดกลัวของสมศักดิ์ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับอาการหัวใจจะวายเพราะเมื่อครู่นี้พ่อเลี้ยงโอบเร่งเครื่องแซง10 ล้อคันข้างหน้าแล้วมีรถกระบะสวนเลนมา ฉันรู้แล้ว นายช่วยนั่งเงียบๆได้ไหม ฉันเสียสมาธิกันพอดี พ่อเลี้ยงโอบหันมาดูสมศักดิ์ที่ตะโกนแหกปากอยู่ข้างๆแต่ความเร็วของรถที่ขับอยู่ก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปแม้แต่น้อยเช่นกันก็ผมกลัว กลัวทำไมที่คนข้างหลังเขายังไม่แหกปากเหมือนนายเลย แม้ในสถานการณ์แบบนี้พ่อเลี้ยงโอบก็ยังหันมาแขวะลดาแต่เธอกลับเฉยใส่เขาแทนรถ SUV ที่ความเร็วของเครื่องยนต์เวลานี้ช้ากว่าความรู้สึกของคนข้างในกำลังเคลื่อนตัวไปบนถนนเส้นเล็กๆเพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังไร่โอบอุ้มทันทีที่มาถึงแล้วรถจอดสนิทปรียาที่รอรับอยู่ก่อนแล้วก้าวเข้ามาหวังเปิดประตูให้พี่ชายแต่กลับถูกแซงซึ่งหน้าจากปีใหม่ที่แอบมายืนดักรอ และได้ยินปรียาคุยโทรศัพท์กับพ่อเลี้ยงโอบเมื่อครู่นี้เข้า พ่อเลี้ยง กลับมาแล้วเหรอคะ ทันทีที่เจอหน้าพ่อเลี้ยงโอบ ปีใหม่ก็กอดแขนชายหนุ่มไว้พร้อมกับซบใบหน้าลงไปอย่างออดอ้อนปีใหม่คิดถึงพ่อเลี้ยงทุกวัน คิดถึงจนจะตรอมใจตายอยู่แล้วถ้าในสถานการณ์ปกติ หากได้ยินประโยคนี้พ่อเลี้ยงโอบคงดีใจจนเนื้อเต้นแต่ทว่าเวลานี้เขากลับเฉยมิหนำซ้ำยังรู้สึกไม่พอใจคนรักสาวขึ้นมาเสียอีกปีใหม่ยิ้มเย้ยใส่ปรียาราวกับตนนั้นเป็นผู้ชนะ ก่อนจะส่งสายตาอาฆาตมายังระดาที่ยืนอยู่ตรงหน้าเช่นกันเพราะต่อให้ทั้งสองคนแต่งงานกันพร้อมทั้งจดทะเบียนสมรสกันแล้วเธอก็ไม่แคร์ถ้าพ่อเลี้ยงโอบยังอยู่ข้างเธอตอนที่พ่อเลี้ยงไม่อยู่ ปีใหม่ขึ้นไปดูแลอาการของคุณป้าทุกวันเลยนะคะ นี่ยังภาวนาให้พ่อเลี้ยงกลับมาเร็วๆ สุดท้ายคำภาวนาของปีใหม่ก็สำเร็จปีใหม่ยังคงพร่ำเอาความดีเข้าตัวทั้งๆที่เธอแทบไม่เคยทำอย่างที่ปากว่าเลยสักนิดพี่โอบ รีบขึ้นไปหาแม่ก่อนเถอะค่ะ ปรียาที่ยืนฟังปีใหม่เพ้ออยู่นานก็ตัดสินใจเอ่ยขึ้น ชายหนุ่มเอ่ยรับก่อนจะรีบก้าวขึ้นเรือนใหญ่โดยผ่านจากการก่อกุมของปีใหม่อย่างไม่ใยดี ชนิดที่ว่าเธอเองถึงกับอึ้งไปเหมือนกันพอตั้งสติได้ก็จะก้าวตามแต่ถูกปรียาเข้ามาขวางไว้เฉพาะคนในครอบครัว คนนอกไม่เกี่ยว คุณอุ้มปีใหม่ตะเบงเสียงเรียกปรียาพร้อมสบตานิ่งสีหน้าบ่งบอกว่าไม่พอใจแต่ปรียาก็หาได้สนใจท่าทางของปีใหม่เช่นเดียวกันเธอกุมมือของระดาไว้แล้วชวนขึ้นไปบนเรือนใหญ่ ไปเถอะระดา ฝากไว้ก่อนเถอะฉันได้เป็นเมียพ่อเลี้ยงโอบเมื่อไหร่จะเฉดหัวแก ออกไปจากที่นี่คนแรก เอ่ยจบ ปีใหม่ก็กระฟัดกระเฟียดออกไปทันที แม่ครับแม่ พ่อเลี้ยงโอบกุมมือของผู้เป็นแม่ไว้หัวใจของชายหนุ่มถึงกับสั่นไหวกับการสูญเสียที่ใกล้เข้ามาจนมองเห็นได้ชัดเพราะก่อนที่เขาจะเข้าไปนั่งข้างๆโสภีพ่อเลี้ยงโอบได้พูดคุยถึงอาการป่วยของแม่กับหมอประสิทธิ์มาแล้ว โอบเหรอลูก ครับผมเอง แม่ไปโรงพยาบาลไหมครับ ผมพาไป ไม่ แม่ไม่อยากไป โสภีส่ายหน้าปฏิเสธจังหวะนั้นปรียาและลดาก็เข้ามาในห้องเช่นกัน แต่ว่าแม่รู้ว่า ไม่ช้าก็เร็วต้องตายแม่ขอตายที่นี่นะโอบแม่ไม่อยากไปตายที่อื่น แม่คะ ทำไมพูดแบบนั้นน้ำเสียงสั่นๆของปรียาดังขึ้น โสภีส่งยิ้มบางๆให้ลูกสาวที่เข้ามานั่งข้างๆพ่อเลี้ยงโอบก่อนจะเอ่ยเรียกให้ระดาเข้ามานั่งข้างๆเธอด้วย ระดา มานั่งข้างๆป้าสิลูกมา ระดาทำตามที่โสภีขอคนป่วยฝืนยิ้มให้ก่อนจะเอ่ยถามเรื่องทริปฮันนีมูนที่เพิ่งผ่านไป ไปฮันนีมูนมา เป็นยังไงกันบ้าง สนุกไหม ค่ะคุณป้า ระดาเอ่ยรับแค่นั้น โดยไม่ลงรายละเอียดใดๆแม้แต่น้อยถ้าป้าแข็งแรงกว่านี้ ป้าคงได้อยู่เห็นหน้าหลาน แต่ป้า แม่ครับ แม่ยังแข็งแรง พ่อเลี้ยงโอบรีบเอ่ยแทรกขึ้นไม่ต้องพูดปลอบใจแม่หรอกโอบ แม่รู้ตัวเองดีเราแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ต้องรักเมียรักครอบครัวให้มากๆอย่าเห็นแก่คนนอก จนทำให้ครอบครัวแตกแยกรู้ไหมโอบ โสภีอยากเอ่ยชื่อปีใหม่ออกมาเหลือเกินแต่เรื่องพวกนี้คงต้องให้โอบรับรู้ด้วยตัวเองหวังว่าลูกชายของเธอจะตาสว่างโดยเร็ว ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ฝากดูแลน้องด้วยนะโอบ เอ่ยจบ โสภีก็หันมามองหน้าลูกสาว ที่เวลานี้ปรียานั้นร้องไห้จนตาบวมแดงเสียแล้ว แม่คะ ทำไมพูดแบบนี้ งานศพแม่ ไม่ต้องจัดใหญ่โตเกินไป เงียบๆก็พอ แล้วให้เอากระดูกแม่ไปลอยที่แม่น้ำ ส่วนหนึ่งให้เก็บไว้ที่เดียวกับพ่อนะโอบ พ่อเลี้ยงโอบทำเพียงพยักหน้ารับเท่านั้น โสภีส่งยิ้มให้กับลูกทั้งสองคน รวมถึงสะใภ้อย่างลดาด้วย จากนั้นค่อยๆหลับตาลง และจากไปอย่างสงบ แม่คะ แม่ ปรียาเอ่ยเรียกผู้เป็นแม่เสียงสั่น รับรู้ได้ทันทีว่าเวลานี้แม่ได้จากเธอไปแล้วลดาคว้าเพื่อนรักเข้ามากอด แล้วปลอบให้หายเศร้า ในขณะที่สายตามองตรงไปยังพ่อเลี้ยงโอบที่เวลานี้ซุกหน้ากับมือของโสภีนิ่ง แต่ทว่าร่างหนากับสั่นไหว บ่งบอกว่าเขากำลังร้องไห้ นั่นทำให้ลดาพลอยปาดน้ำตา เพราะสงสารไปด้วยอีกคน ข่าวการเสียชีวิตของโสภีกระจายออกไปจนทั่วไร่ ก่อนที่จะมีเสียงร้องระงมออกมา นั่นเพราะทุกคนที่นี่ต่างรักและเคารพโสภีมาก ไม่แพ้พ่อเลี้ยงโอบหรือปรียาแม้แต่น้อย หลายคนลืมตาอ้าปากได้ เพราะการช่วยเหลือจากโสภี ผิดกับปีใหม่ ที่กอดอกยิ้มรับข่าวนี้อย่างยินดีเป็นที่สุด พ่อเลี้ยงโอบและปรียาจัดงานศพของผู้เป็นแม่อย่างเรียบง่าย ตามที่ขอ ทุกคนต่างอยู่ในความโศกเศร้า ไม่แพ้ปีใหม่ที่แกล้งบีบน้ำตาต่อหน้ารูปโสภี แต่ในใจนั้นกลับยิ้มเย้ย ปีใหม่ทำตัวเหมือนไม่ใช่แขก เพราะจัดแจงนั่นนี่เรากับเป็นคนในครอบครัวพ่อเลี้ยงโอบ ทำให้แขกที่มางาน ซึ่งก็คือคนใกล้ชิดครอบครัวโสภี ต่างแคลงใจว่าเธอนั้นเป็นใคร ปียาจึงคอยแก้ต่างให้ลดา เพราะเพื่อนรักดูจะเฉยเมย จนเธอใจคอไม่ดี แม้งานศพของโสภีจะจัดแบบเรียบง่าย ตามคำสั่งเสียสุดท้ายก่อนสิ้นลม แต่เพราะมีคนรักและเคารพโสภีมาก ทำให้ผู้คนต่างทยอยมาเคารพศพ หนึ่งในนั้นคือคนที่ปรียาอยากเห็นหน้ามากที่สุด หวังอยู่ลึกๆว่าเขาจะได้ข่าวและมางาน แต่ก็เผื่อใจไว้ด้วยเช่นกัน อุ้ม มีคนมาหาน่ะ ใครหรอ พี่ตุล ยังไม่ทันจะเอ่ยถามจบประโยคดี จังหวะที่หันมาหาลดา สายตาของปรียาก็มองเห็นชายหนุ่มเข้า5 ปีที่ไม่ได้เจอหน้ากัน เขายังเหมือนเดิมไม่มีผิด ดูอบอุ่นยังไง ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น แต่ที่เปลี่ยนไปคงเป็นความรู้สึกที่ตอนนี้เขาคงรังเกียจเธอไปแล้ว พี่เสียใจเรื่องคุณโสภีด้วยนะครับ เสียงที่ทุ้มไม่ได้ยินมาหลายปีดังขึ้น มันเหมือนน้ำฝนที่ช่วยทำให้หัวใจอันแห้งเหี่ยวและเจ็บปวดของปรียาในเวลานี้กลับมาชุ่มชื่น ค่ะ พี่ตุลรู้ข่าวได้ยังไงคะ คนงานโทรศัพท์ไปบอกนะครับ อ๋อ ค่ะ ปรียาอยากถามเหลือเกินว่าคนงานที่ว่านั้นคือใคร ถ้ารู้ว่ามีเบอร์โทรศัพท์ของตุล เธอคงไปถามนานแล้ว เพราะตั้งแต่ที่ชายหนุ่มออกไปจากไร่ เขาก็เปลี่ยนโทรศัพท์ เฟซบุ๊กหรืออะไรก็ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา ทำให้ตามตัวยาก แล้วนี่ พี่ตุลไปไหว้แม่หรือยังคะ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ที่มา ครับ เสียงทุ้มเอ่ยตอบ จู่ๆบทสนทนาของทั้งคู่ก็เงียบไป ปรียาสบตาตุลอยู่นาน จู่ๆน้ำตามันก็ไหลเป็นทาง อย่างไม่อาจจะห้ามได้ เธอสะอื้นร้องไห้ โดยมีตุลคอยอยู่ปลอบให้หายเศร้า นั่นเพราะคนแบบเขาคงทำอะไรไปกว่านี้ไม่ได้ ส่วนลดานั้น ทันทีที่ปลีกตัวออกมาเงียบๆ เพราะอยากให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน เธอก็ตรงไปช่วยหยิบจับนั่นนี่ภายในงาน ซึ่งส่วนใหญ่จะคลุกอยู่แต่ในครัวเสียมากกว่า ปล่อยให้ปีใหม่ออกหน้าออกตา ท่ามกลางเสียงนินทาจากคนรอบข้าง เหนื่อยไหมคะพ่อเลี้ยง ปีใหม่ เอ่ยถามเสียงหวาน ก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งคุกเข่าข้างๆพ่อเลี้ยงโอบ ที่เวลานี้นั่งอยู่บนเก้าอี้ สีหน้าเหนื่อยล้ายังเห็นได้ชัด นั่นเพราะชายหนุ่มตั้งใจจัดงานศพให้ผู้เป็นแม่ให้ดีที่สุด จนแทบไม่มีเวลาได้พัก นิดหน่อยครับ งั้นปีใหม่นวดให้นะคะ เอ่ยจบ ก็เริ่มนวดต้นขาให้เขาก่อน ขอบคุณครับ น้ำเสียงที่แฝงความอ่อนล้าดังขึ้น ก่อนจะเอนตัว พิงโซฟาอีกหน่อย หลับตาลงพัก แล้วปล่อยให้ปีใหม่ นวดขับไล่ความเมื่อยขบ มือเล็กๆ นวดต้นขาทั้งสองข้างเสร็จก็ขยับตำแหน่งขึ้นมา นวดที่หัวไหล่ให้พ่อเลี้ยงโอบ ปีใหม่ นวดไปนวดมาอีท่าไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ถึงได้ขึ้นไปนั่งคร่อม อยู่บนตัวชายหนุ่มเสร็จแล้ว ไม่ได้แค่นั่งคร่อม เพราะตอนนี้ปีใหม่ เริ่มจะรุกเข้าไปหาพ่อเลี้ยงโอบอย่างจงใจ เธอบดเบียดร่างกาย เข้าหาอกแกร่ง ใช้มือทั้งสองข้างรั้งใบหน้าชายหนุ่มให้เข้ามาใกล้ กระทั่งริมฝีปากเกือบจะสัมผัสกัน เสียงของพ่อเลี้ยงโอบก็ดังขึ้น ทำอะไรครับปีใหม่ ก็ปีใหม่เห็นพ่อเลี้ยงเครียดก็เลยอยากช่วยแก้เครียดนี่คะ ปีใหม่ยิ้มหวานนั่นเพราะวิธีแก้เครียดที่เธอชอบใช้ดูเหมือนจะมีแค่เพียงวิธีเดียวเท่านั้นแต่ผมว่ามันคงไม่เหมาะ มือหนาพยายามรั้งปีใหม่ให้ลุกออกจากตักแต่เธอก็ยังดื้อดึงไม่ยอมไปง่ายๆ โดยพยายามกอดและหมายจะจูบพ่อเลี้ยงโอบให้หายคิดถึงเวลานี้ปีใหม่ไม่สนคำว่ากาลเทศะอะไรทั้งนั้น อะไรคือไม่เหมาะคะเรารักกัน ก็ต้องมีอะไรกันสิคะถึงจะถูก ปีใหม่พ่อเลี้ยงโอบเอ่ยเรียกคนบนตักเสียงห้วนเพื่อให้เธอได้สติว่าเวลานี้มันไม่ควรที่จะมีความคิดเรื่องอย่างว่าในหัวก่อนที่จะเผลอผลักเธอสุดแรงจนปีใหม่แทบจะหงายหลัง นั่นทำให้เธอตกใจมากไม่น้อย พ่อเลี้ยงอย่าทำให้ผมอึดอัด น้ำเสียงห้วนๆดังขึ้นพร้อมแววตาไม่พอใจที่ปีใหม่นั้นไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นทำให้เธอต้องเปลี่ยนทีท่าเช่นกันปีใหม่ขอโทษค่ะ ปีใหม่ไม่ได้ตั้งใจ พ่อเลี้ยงโอบเมินใส่คนตรงหน้า นี่คือครั้งแรกที่เขารู้สึกอึดอัดเวลาอยู่กับเธอพ่อเลี้ยงอย่าทำเสียงเหมือนไม่สนใจปีใหม่แบบนี้สิคะ ปีใหม่ผิดไปแล้วปีใหม่ขอโทษนะคะปีใหม่บีบน้ำตาและน้ำตาของเธอมันก็มักจะได้ผลกับพ่อเลี้ยงโอบเสมอผมขอโทษครับ ผมแค่เครียดเรื่องงานศพของแม่มากไปหน่อยก็เท่านั้นเอง สุดท้ายปีใหม่ก็ได้รับคำปลอบใจจากพ่อเลี้ยงโอบเธอยิ้มไปร้องไห้ไปที่เขายังคงรักเธออยู่แบบนี้ ตุลเองก็อยู่ช่วยงานศพของโสภีจนกระทั่งถึงวันเผาพ่อเลี้ยงโอบกับปรียาทำตามคำสั่งเสียของผู้เป็นแม่อย่างไม่ขาดตกบกพร่องใดๆแต่ก็ใช่ว่าการสูญเสียคนในครอบครัวที่รักมากจะทำใจให้ยอมรับกันได้โดยง่ายแม้ก่อนหน้าจะซ้อมทำใจมาบ้างก็ตามทีนั่นเพราะถึงวันจริงความเสียใจกลับมามากมายกว่าที่คิดไว้นักปรียานั่งเศร้าสร้อยไม่ได้ร่าเริงเหมือนที่เคย ยังคงทำใจไม่ได้ส่วนพ่อเลี้ยงโอบนั้นทำงานให้ยุ่งเข้าไว้ก็เพื่อไม่ให้สมองฟุ้งซ่านเช่นกัน เขาเป็นพี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเต็มตัวแล้วจะมานั่งอ่อนแอให้ใครเห็นไม่ได้ส่วนลดานั้นพอเสร็จสิ้นงานศพของโสภี เธอก็เหมือนคนว่างงาน พอแทบไม่มีอะไรให้หยิบจับ กระทั่งสายตามองเห็นตุลชะเง้อมองบ้านใหญ่อยู่จึงเดินเข้าไปหาพี่ตุล มาหาอุ้มเหรอคะลดาเอ่ยถามตรงๆนั่นทำให้คนที่ตั้งใจมาหาปรียายิ้มเก้อก่อนจะเฉไฉเปล่าครับ พี่มหาระดา มหาระดาหรอ สีหน้าของลดาบ่งบอกว่าเธอแปลกใจที่ได้ยินแบบนี้ ใช่ พี่จะแวะมาบอกว่า พี่จะกลับพรุ่งนี้เช้าแล้ว พรุ่งนี้เช้าแล้วเหรอคะ ทำไมเร็วจัง นึกว่าจะกลับมาอยู่ที่นี่ถาวรเสียอีก พี่อยู่ได้ด้วยเหรอ ตุลเอ่ยถาม นั่นพลอยทำให้ระดาไม่สบายใจไปด้วย เพราะรู้ว่าตุลกลับมาอยู่ที่นี่ก็คงอยู่ในฐานะของคนงานคนหนึ่งเท่านั้น ขืนอยู่แบบนั้น พ่อเลี้ยงโอบไม่มีวันยกปรียาให้แต่งงานด้วยแน่ๆ ว่าแต่ระดาเถอะ แต่งงานกับพ่อเลี้ยงโอบแล้วใช่ไหม แต่งเพราะคุณป้าขอค่ะ ไม่ได้แต่งเพราะเรารักกันหรอก ระดาเอ่ยบอกตรงๆ เพราะใครๆที่นี่ก็รู้กันทั้งนั้น ว่าเธอแต่งงานกับพ่อเลี้ยงโอบ ตามคำขอของโสภี แม้ตอนคุยกัน จะคุยแค่ภายใน แต่มีโอเปอเรเตอร์อย่างปีใหม่ คอยป่าวประกาศเรื่องนี้ มันก็ถึงหูทุกคนได้ไม่ยาก แต่มีโอเปอเรเตอร์อย่างปีใหม่ คอยป่าวประกาศ เรื่องนี้มันก็ถึงหูทุกคนได้ไม่ยาก ซึ่งระดาเองก็ไม่ได้แคร์เหมือนกัน แต่พี่มองออกว่าระดายังรักพ่อเลี้ยง เปล่าสักหน่อย ระดาเลิกรักผู้ชายใจร้ายแบบนั้นไปนานแล้ว คำโกหกของระดาไม่ได้ทำให้ตุลเชื่อแม้แต่น้อย รักแล้วเลิกรักได้ง่ายๆ เหมือนที่ปากพูดก็ดีสิ พูดแบบนี้ เหมือนพี่ตุลแอบรักใครอยู่อย่างนั้นแหละ ระดาถามทั้งๆที่ก็พอจะเดาคำตอบได้ หวังว่าช่วงที่ตุลหายไป จะไม่ทำตัวเหลวไหล ไปคว้าใครมาเป็นเมียเสียก่อน ถ้าเป็นแบบนั้นเธอจะตีให้ตาย ก็มี ใช่อุ้มหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ้อมค้อมไปก็เท่านั้น ระดาจึงถามไปตรงๆมาเสียเลย ซึ่งตุลก็ยอมรับเช่นกันว่า ผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในใจเขาคือปรียา คุณอุ้ม จริงเหรอคะ พี่ตุลไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม จริง ตุลยิ้มเขิน เป็นอาการเขินที่น้อยคนจะได้เห็น แล้วทำไมพี่ตุลไม่บอกอุ้มไป รู้ใช่ไหมว่าอุ้มเองก็รักพี่ตุลมาตั้งนาน เห็นบอกว่าสารภาพรักกับพี่ตุลไปแล้วด้วย แต่วันรุ่งขึ้นจู่ๆพี่ตุลก็ออกไปจากไร่ แล้วก็ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลย ที่พี่ยังไม่บอก ก็เพราะว่าพี่ยังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้นะศิลดา คำสารภาพของตุลทำให้คนฟังยิ้ม ที่แท้ก็หายตัวไปสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างนั้นหรอ พี่ไปทำธุรกิจอย่างหนึ่ง จนตอนนี้มันกำลังโอเค พี่ตั้งใจจะกลับมาอยู่แล้ว แต่ทว่าบังเอิญได้ข่าวคุณโสภีเสียก่อน เลยกลับมาก่อนกำหนด แต่พรุ่งนี้ก็จะกลับ ระดาหน้ามุย นั่นเพราะอยากเห็นตุลกับปรียาปรับความเข้าใจกันก่อน มีงานด่วนนะครับ ด่วนกว่าความรักของอุ้มเหรอคะ พี่ตุลก็รู้ว่าอุ้มเขารอพี่ตุลมาตลอด เจอหน้ากันแล้ว ทำไมไม่สารภาพความในใจให้อีกฝ่ายรู้ รวมทั้งบอกว่าที่ผ่านมาหายไปทำอะไร ยังไง ที่ไหน ลดาเป็นที่ปรึกษาที่ดี แต่ทีเรื่องของตัวเอง เธอกลับสอบตก ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเช่นกัน โอเคโอเค พี่จะบอกคุณอุ้มคืนนี้ แต่บอกไปแล้ว ผลที่ได้รับคืนมา จะหมู่หรือจ่า อันนี้ก็แล้วแต่แต้มบุญของพี่ก็แล้วกัน ค่ะ ว่าแต่ลดาเถอะ บอกให้พี่เปิดใจคุยกับคุณอุ้ม แล้วตัวเองล่ะ ทำไมยังใจแข็ง ก็เพราะอีกฝ่ายเขาไม่ได้รักลดานะสิคะ ลดาพึมพำออกมาอย่างลืมตัว ว่าเธอนั้นได้สารภาพรักพ่อเลี้ยงโอบออกมา พูดแบบนี้ก็ยอมรับแล้วสิ ว่ารักพ่อเลี้ยงอยู่ เอ๊ะ ลดาพูดอะไรแบบนั้นออกไปหรอคะ คนเผลอหน้าตาเหลอหลายังเห็นได้ชัด พลอยทำให้ตุลยิ้มกว้าง นั่นเพราะเขาเอ็นดูลดาเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง ความที่เขาเองก็เป็นเด็กกำพร้า ทำให้เข้าใจความรู้สึกของลดา ตอนสูญเสียทุกคนในครอบครัวไป เขารักเธอเหมือนน้องสาว และอยากให้น้องสาวคนนี้สมหวังในความรักด้วยเช่นกัน ใช่ พูดเมื่อกี้นี้ แต่ต่อให้รัก ต่อให้แต่งงานกันแล้ว อีกฝ่ายเขาไม่รักก็เปล่าประโยชน์ค่ะ พ่อเลี้ยงโอบกับคุณปีใหม่เขารักกัน ลดา มันก็แค่เมียตีทะเบียน หวังว่าพ่อเลี้ยงจะตาสว่างเร็วๆ คำพูดของตุลทำให้ลดาสงสัย พี่ตุลพูดเหมือนกับว่ารู้ รู้ พี่รู้ว่าปีใหม่เป็นคนยังไง เพราะพี่ก็เคยสืบประวัติของเธอมาเหมือนกัน ไหนๆ พรุ่งนี้พี่ก็จะกลับแล้ว ขอพี่กอดน้องสาวคนนี้หน่อยได้ไหม เราสองคนไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปี น้องคนนี้ของพี่ดูโตขึ้นเยอะ กอดได้สิคะ พี่ชาย ลดาโผล่เข้ามาสวมกอดตุลไว้ ทั้งคู่กอดกันอย่างบริสุทธิ์ใจ แต่ทว่าคนที่เห็นกลับไม่คิดแบบนั้น ทั้งปรียาและพ่อเลี้ยงโอบ ยืนอึ้งกับภาพที่เห็น ปรียาจ้องมองภาพตุลสวมกอดลดาด้วยความเจ็บปวด รู้สึกอิจฉาอ้อมกอดที่ลดาได้รับเหลือเกิน เพราะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ทั้งคู่ก็ยังสนิทสนมกันไม่เปลี่ยน มีแต่เธอเท่านั้นที่นับวันยิ่งเหินห่างจากตุล ส่วนอีกคนกลับหึงหวงอยู่ในอกแบบไม่รู้ตัว ว่าอาการที่เกิดขึ้นเวลานี้คืออะไร นั่นเพราะคิดว่าลดาคือคนของตน เธอแต่งงานกับเขาได้ชื่อว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วไปยืนกอดกับผู้ชายกลมแบบนั้นได้ยังไง มันหยามกันชัดๆ